สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่เช็คดวงในไตรมาสแรกปี 2568 กันค่ะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ The Emperor นะคะ ไพ่มหาจักรพรรดิ เพราะฉะนั้นการงานที่ประสบความสำเร็จ คนที่ติดต่อลูกค้าดีลกับลูกค้ารายใหญ่ไว้ หรือว่าคุณต้องการให้ผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจในสายงานนะ อนุมัติ approve อะไรบางอย่างให้กับคุณนะคะ โอกาสประสบความสำเร็จนะคะ การเจรจาที่ประสบความสำเร็จมีสูงมากๆเลยเนี่ย แต่ว่ามันมีไพ่เนี่ยอัศวินถือดาบขึ้นมา มันอาจจะมีการแข่งขันมีอุปสรรคอะไรบางอย่างอยู่บ้างค่ะ แต่สุดท้ายนะจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะว่าไพ่ The Emperor เนี่ยมันขึ้นมาช่วง 3 เดือนแรกเนี่ยคุณอาจจะมีการเจรจาติดต่อกับชาวต่างชาติมากขึ้นก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่รองานที่มีชาวต่างชาติเนี่ยเป็นหัวหน้างานสภาพแวดล้อมเป็นชาวต่างชาติ หรือว่าจะต้องคอนแทคติดต่อกับลูกค้าชาวต่างชาติอยู่บ่อยๆเนี่ยคุณมีโอกาสได้ขอยกตัวอย่างงานนะคะ แต่ว่าไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องทำงานนั้นๆนะ เช่น งานโรงแรม งานสนามบินนะคะ เป็นเซลล์ก็ได้ค่ะ ที่จะต้องติดต่อกับลูกค้าชาวต่างชาติอยู่บ่อยๆนะคะ ไกด์มัคคุเทศก์อย่างเงี้ยได้หมดเลยนะ Emperor ขึ้นมา ไพ่ใบที่2เนี่ยอัศวินถือดาบ อัศวินเนี่ยคือการเดินทางที่ไม่หยุดนิ่ง เพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีการยุ่งการเหนื่อยนะคะ ในช่วง 3 เดือนแรกเนี่ยเอาซะหน่อยแล้วยิ่งถือดาบขึ้นมาอีกเนี่ย ส่วนใหญ่อัศวินถือดาบขึ้นมานะ มันจะต้องต่อสู้แล้วก็ฝ่าฟันกับชีวิตนะ ไม่ค่อยจะได้อะไรมาง่ายๆนะคะ แล้วก็พึ่งพาใครไม่ค่อยจะได้ด้วยนะ แต่ไพ่2ใบนี้นะ มันขึ้นมาติดกันแบบนี้นะคะ ในปี 68 นี้ ถ้าใครต้องการได้รับการโปรโมท การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ย นี่นะคะ 2 ใบนี้เลย คุณจะต้องเริ่มทำตั้งแต่ต้นปี พิสูจน์ฝีไม้ลายมือให้ผู้ใหญ่ในสายงานของคุณเนี่ยได้รับรู้ก็ได้ค่ะนะ ไพ่2ใบนี้นะ โดยเฉพาะใครรับราชการนะคะ โอกาสเด่นมากๆในปี 68 เลยนะ ไพ่3เหรียญขึ้นมาค่ะ คือการมุ่งมั่นสร้างฐานะ สร้างเงินสร้างงาน เป็นไพ่ของการสมัครงานได้เนี่ย แล้วยิ่งมีไพ่ Emperor ขึ้นมาอีกนะใครรองานหรือว่าสมัครงานตั้งแต่ปลายปี 67 นะคะ เนี่ยในต้นปีนี้คุณอาจจะได้รับข่าวดีแบบที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันก็ได้ แล้วยิ่งมีไพ่เนี่ย8ไม้เท้านะคะ การได้รับข่าวดีมันตามจากไพ่3เหรียญขึ้นมาอีก โดยเฉพาะงานค้าขายนะคะ การลงทุนอะไรบางอย่าง งานฟรีแลนซ์ งานที่จะต้องติดต่อเจรจาพูดคุยกับลูกค้าแบบเนี้ยนะคะ โอกาสประสบความสำเร็จมีสูงมากๆนะ มีไพ่8ไม้เท้าขึ้นมาค่ะ โดดเด่นที่สุดเกี่ยวข้องกับการเดินทาง การโยกย้าย การเปลี่ยนที่นะคะ หรือว่าการเดินทางโดยเครื่องบินจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ มีเกณฑ์ได้ดูงานต่างประเทศก็ได้นะนะคะ หรือว่าเกณฑ์การโยกย้ายแบบส้มหล่นมาที่คุณแบบคุณไม่คาดคิดคาดฝัน หรือว่ากระทันหันมากๆเนี่ยไพ่ใบนี้เลย ถ้าเป็นเกี่ยวกับด้านความรักนะ รักที่มีระยะทางค่ะ รักออนไลน์ก็ได้นะ หรือว่าการพัฒนาความสัมพันธ์ คนรักไปอย่างรวดเร็วมากๆ แบบรักติดจรวดเลยนะ ถ้าคุณนะ ได้พบรักในช่วงต้นปีนี้ หรือว่าคาบเกี่ยวปีที่แล้วมานะคะ ถ้า แค่คบกันอยู่ status ไม่แน่นอนนะคะ ฉันเป็นอะไรกับเธอแบบเนี้ย อาจจะมี commitment หรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์กับคนรักไปอย่างรวดเร็วเลยเนี่ย คือไพ่ใบนี้เลยค่ะ การ take action อะไรบางอย่างนะ เกี่ยวกับชีวิตของคุณก็ได้ การวางแผน การ plan อะไรบางอย่าง เพื่ออนาคตเนี่ยคือไพ่8ไม้เท้านะคะ แล้วมีไพ่3ถ้วยนะคะ ขึ้นมา 3ถ้วยเนี่ย คุณจะได้พบเจอผู้คนมากหน้าหลายตามากยิ่งขึ้นนะ ในช่วง 3 เดือนแรก หรือว่ามี connection อะไรใหม่ๆให้กับชีวิตคุณนะคะ แล้วยิ่งมันตามเนี่ย ไพ่8ไม้เท้ามันขึ้นมาอีก ไพ่2ใบนี้นะ คือคุณอาจจะได้เดินทางไปในที่ใหม่ๆ ที่แปลกๆ เจอผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ นำไปสู่โอกาสอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตของคุณ โอกาสในการทำงานก็ได้นะคะ มีไพ่เนี่ยEmperor ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรก โอกาสในการหาเงิน ในการหาลูกค้า connection ใหม่ๆได้ค่ะ มีไพ่3เหรียญขึ้นมา หรือว่าแม้กระทั่งคนที่โสดสนิทอยู่เลยนะคะ ไพ่3ถ้วยขึ้นมาเนี่ย คุณอาจจะได้พบเจอกับเพื่อนใหม่ๆ เพื่อนแนะนำให้รู้จักนะคะ เข้าสู่สังคมอะไรใหม่ๆก็ได้เนี่ย แล้วมันได้พบเจอคนที่ถูกใจแล้วคุยกันแบบเพื่อนไปก่อนเนี่ย แล้วพัฒนาความสัมพันธ์กับไปเป็นคนรักอย่างรวดเร็ว เพราะว่ามันมีไพ่เนี่ย8ไม้เท้านะคะ ขึ้นมาข้างหน้าเนี่ย3ถ้วยนะคะ เป็นไพ่ของการปาร์ตี้ การเฉลิมฉลอง การสังสรรค์แบบนี้ได้ค่ะ มีไพ่ Temperance นะคะ ไพ่ของการโยกย้ายการเดินทางขึ้นมาอีกแล้วนะ ไพ่ Temperance เนี่ยมันหมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆในชีวิต แล้วก็มันจะไม่ค่อยเหมือนเดิมนะคะ การเปลี่ยนบ้าน การโยกย้ายที่ทำงานนะคะ เปลี่ยนสาขา เปลี่ยนประเทศไปเลยก็ได้นะ ไพ่3เดือนแรกเนี่ยส่วนใหญ่มันคือการวางแผนก็ได้นะคะ ถ้าในปี 68 เนี่ย ชาวมังกรคุณต้องการทำอะไรบางอย่างเพื่อชีวิตของตัวคุณเองเนี่ยมันมีไพ่ของการวางแผนขึ้นมาคือไพ่8ไม้เท้านะ คุณต้องการไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างถิ่นต่างแดนเนี่ย คุณจะต้องเริ่มทำวางแผนตั้งแต่ต้นปี คุณต้องการเปลี่ยนงานก็ได้นะ หรือว่ามันเกี่ยวกับงานฟรีแลนซ์ก็ได้นะคะ อัศวินถือดาบขึ้นมาเนี่ย คือออกมาเป็นอิสระ หรือว่าทำอะไรเพื่อตนเองมากยิ่งขึ้นเนี่ย คุณจะต้องเริ่มต้น plan เนี่ยตั้งแต่ต้นปีเลย มีไพ่ของการโยกย้ายขึ้นมานะคะ การเปลี่ยนบ้านเรือน การเปลี่ยนประเทศไปเลยก็ได้นะ ไพ่ Temperance ขึ้นมาอีกความหมายหนึ่งที่โดดเด่นมากๆเลยเนี่ย คือคุณอยากจะหาสมดุลอะไรบางอย่างให้กับชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ แบบมันไม่มากไป ไม่น้อยไป ต้องการหาความสงบในจิตใจมากยิ่งขึ้น ถ้าชีวิตมันยุ่งเหยิงมากๆเนี่ย หรือว่าชีวิตที่มันราบเรียบมากๆ บางทีคุณก็อยากจะทำอะไรใหม่ๆ ต้องการมี passion อะไรบางอย่างให้กับตัวเองก็ได้ค่ะ แล้วยิ่งมีไพ่ Emperor ขึ้นมานะคะ เป็นชาวธาตุไฟนะ บางทีคุณอาจจะมี passion ความลุ่มหลงอยากจะทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเอง เพื่อปี 68 นี้ก็ได้ค่ะ มีไพ่สองเหรียญขึ้นมานะคะ การ balance การสมดุลรายรับรายจ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ยังไม่จำเป็นนะ สุรุ่ยสุร่ายอยู่คุณอย่าเพิ่งใช้เงินโดยที่ไม่จำเป็นนะคะ การลงทุนทุกอย่างเนี่ย ถ้ามีใครมาชักชวนนะ มีไพ่3เหรียญขึ้นมานะคะ ให้คุณลงทุนทำกิจการร่วมกันซื้อหุ้น ซื้อกองทุน ซื้อสลากอะไรพวกเนี้ย คุณจะต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีซะก่อนเนี่ย พอไพ่2เหรียญเนี่ยมันขึ้นมา ไพ่ทั้ง Temperance กับ2เหรียญเนี่ยมันคือการหาจุดสมดุลอะไรบางอย่างให้กับชีวิตแล้วก็การเงินก็ได้ค่ะนะแล้วมีไพ่ Chariot ขึ้นมา Chariot เนี่ยมีชาวกรกฎนะคะ เป็นชาวประจำไพ่มาจากเรือนปัตตนิ เรือนคู่ครอง คู่ค้าคู่สัญญาของคุณ เพราะฉะนั้นการเจรจางานที่ประสบความสำเร็จแล้วคุณยิ่งได้ไพ่เนี่ย Emperor ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรก แล้วขึ้นมาใต้ไพ่3เหรียญอีกนะคะ งานทุกอย่างมันอาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้าง เพราะมันดันมีเนี่ยไพ่อัศวินถือดาบขึ้นมา แต่สุดท้ายจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ หรือว่าใครที่รอจะเดินทางไปต่างประเทศนะ มันมีไพ่ของ8ไม้เท้าขึ้นมา มีไพ่ของ Temperance ขึ้นมานะคะ การโยกย้ายจะเดินทางด้วยสายงาน เดินทางตามคู่ครอง หรือว่าการเรียนการศึกษาต่อเนี่ย มีโอกาสเลย เพราะว่า Chariot ขึ้นมาเนี่ยเกี่ยวข้องกับด้านต่างประเทศนะคะ จะโดดเด่นคือคนที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล หรือว่าจะมีคนจากต่างถิ่นแดนไกลเดินทางเข้ามาพบคุณในช่วง 3 เดือนแรกก็ได้นะ แล้วยิ่งมีไพ่เนี่ย8ไม้เท้านะคะ มันขึ้นมาอีก ถ้าเป็นด้านความรักนะ เกณฑ์การพบรักของคุณเนี่ยรักทางไกลโดดเด่นอะไรเช่นนี้นะคะ มีทั้ง 8 ไม้เท้าขึ้นมานะ มีไพ่ Temperance ขึ้นมา หรือว่าจะเป็นชาวต่างชาติไปเลยก็ได้ค่ะ หรือว่าคนที่มาจากต่างทิศต่างที่นะคะ ต่างจังหวัดกันนะ เพราะว่ารักออนไลน์ก็โดดเด่นนะคะ มีไพ่ 8 ไม้เท้าขึ้นมา มีไพ่ Tower ขึ้นมานะคะ ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งเอาซะหน่อยนะคะ กับคนรอบตัวนะ เย็นได้เย็นนะคะ คนรอบตัวมาทำอะไรให้คุณหงุดหงิดใจเล่นก็ได้นะ แล้วคุณแบบมีน้ำโหขึ้นมานะคะ ไพ่ใบนี้คือการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่กระทันหันมากๆ แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยนะ ขอยกตัวอย่างนะคะ การเปลี่ยนงานแบบกระทันหันมากๆ บริษัทย้ายคุณไปทำงานที่ใหม่ แล้วคุณไม่ได้อยากไปเนี่ยแบบกระทันหัน แล้วมันยิ่งมีไพ่เนี่ยการ take action อะไรบางอย่างแบบรวดเร็วแบบกระทันหันขึ้นมาอีกเนี่ยคือไพ่8ไม้เท้า การถูกบอกเลิกแบบกระทันหันก็ได้ การลาจากแบบกระทันหันได้เช่นเดียวกันค่ะ มีไพ่ Major เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆขึ้นมาเนี่ย2ใบนะคะ มีไพ่ Tower กับไพ่ Temperance ขึ้นมา เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณในครั้งนี้นะ ตอนแรกๆอ่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมมันต้องเกิดกับฉัน การผิดหวังความเจ็บปวดนะคะ จุดจบอะไรบางอย่าง แต่เชื่อว่าการจบในครั้งนี้เนี่ย มันเป็นการสร้างสมดุลหรือว่าสิ่งใหม่ๆ หรือว่านำคุณไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่านะ เพราะว่ามันมีไพ่ Temperance ขึ้นมานะคะ ไปสู่สังคมใหม่ พบเจอผู้คนใหม่ๆ หรือว่าไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าเดิมก็ได้ค่ะ เพราะว่ามีไพ่ Temperance นะคะ มันขึ้นมา มีไพ่ Hierophant นะคะไพ่ Hierophant เนี่ยมีชาวพฤษภนะคะ เป็นชาวประจำไพ่ในปี 68 นี้นะ ชาวมังกรคนไหนต้องการเรียนในระดับที่สูงขึ้นนะ ต้องการพัฒนาตัวเองก็ได้ค่ะ อาศัยการวางแผนที่ดีเนี่ย มีไพ่8ไม้เท้าขึ้นมานะคะ หรือว่าคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ใกล้ชิดกับศาสนามากยิ่งขึ้นนะ หรือว่าอยากอยู่เป็นโสด อยากอยู่อย่างสมถะ อยากอยู่อย่างสันโดษก็ได้นะคะ ยังไม่อยากที่จะสุงสิงหรือว่าวอลแวร์กับใครในช่วง 3 เดือนนี้เนี่ย หรือว่าโฟกัสเกี่ยวกับด้านการทำงานการหาเงินเป็นหลักค่ะ มากกว่าความรักนะคะสำหรับชาวมังกรบางท่านนะ อลิสขอเปิดอีกหนึ่งสำรับนะคะแล้วไพ่ใบแรกขึ้นมาคือไพ่โลกนะคะ ไพ่โลกเนี่ยเกี่ยวข้องกับด้านต่างประเทศนะ จะโดดเด่นเป็นที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่เกี่ยวกับการต่างประเทศนะ ไพ่เกี่ยวกับการเดินทางการโยกย้ายการเปลี่ยนทิศเปลี่ยนที่เนี่ยมันขึ้นมาหลายใบมากๆเลยเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าบางคนเนี่ยต้องการเรียนภาษาเพิ่มก็ได้นะคะเนี่ยไพ่โลกมันขึ้นมาไพ่ของการตั้งครรภ์มีบุตรขึ้นมาถึง2ใบคือไพ่โลกขึ้นมาแล้วก็ไพ่3ถ้วยนะคะมันขึ้นมาเลยนะแล้วไพ่ใบที่2ขึ้นมาคือไพ่3ถ้วยเนี่ยขึ้นมาถึง2ใบเลยนะคะเกณฑ์การพบรักนะคะการพบเจอเพื่อนใหม่ๆ connection อะไรใหม่ๆเข้าสู่สังคมใหม่แบบนี้ก็ได้นะหรือว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พัฒนานะจากเพื่อนกันอยู่นะคะพัฒนาไปเป็นคนรักในอนาคตได้นะแล้วมีไพ่1คทาค่ะ1คทาหมายถึงว่าโอกาสอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตคุณจุดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะคุณอาจจะได้รับงานอะไรใหม่ๆโปรเจกต์สำคัญหรือว่าได้รับงานใหม่ก็ได้เนี่ยมันมีไพ่ของการสมัครงานขึ้นมาการได้รับข่าวสารดีๆนะคะมีไพ่ Emperor ขึ้นมาแล้วก็มีไพ่1คทาขึ้นมาเนี่ยใครสมัครงานรองานไว้อยู่เนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จมีสูงมากๆนะเป็นไพ่ของการได้มี inspiration แรงบันดาลใจมี passion ในการขับเคลื่อนอะไรบางอย่างมากๆก็ได้ค่ะผู้ใหญ่เนี่ยเล็งเห็นศักยภาพอะไรบางอย่างของคุณก็ได้นะคะมีไพ่ Emperor กับ1คทาขึ้นมา ไพ่ใบที่ 4 นะ เป็นไพ่ 5 ดาบนะคะไพ่ 5 ดาบขึ้นมาแล้วมีไพ่ Tower ขึ้นมาเนี่ย ระวังมีปัญหากับบุคคลรอบตัวการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ หรือว่าการมีอุปสรรคอะไรบางอย่าง การแข่งขันก็ได้นะ ยิ่งใครทำงานเป็นทีมเนี่ยจะต้องระวังเลย มีไพ่ 5 ดาบขึ้นมาค่ะ มีไพ่ Hermit ใบสุดท้ายเนี่ย Hermit ขึ้นมาแล้วมีไพ่ Hierophant ขึ้นมาเนี่ย ชาวมังกรหลายท่านนะอลิสจะจับได้ไพ่ Hermit กับ Hierophant ขึ้นมาให้กับชาวมังกรค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ บางคนความรักไม่เอาแล้วอ่ะไม่อยากจะโฟกัสแล้วอ่ะผิดหวังอยู่เรื่อยๆนะคะ อยากอยู่เป็นโสดนะคะ อยากอยู่อย่างสมถะ Hermit เป็นคนที่ใจเย็นเป็นนักวิเคราะห์นะคะ เป็นคนไม่รีบร้อนนะเป็นคนที่ใช้สติปัญญาค่ะ เป็นคนที่อยู่นิ่งๆนะใครจะมาว่ากล่าวอะไรนะคะ ก็นิ่งเก็บไว้ในใจนะคะ การมีสติของคุณค่ะ จะทำให้ปัญหาทุกอย่างนะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะเนี่ยคือไพ่ The Hermit เลย วันนี้จบแล้วนะคะกับชาวมังกรขอบคุณค่ะ